ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะช่องทางติดต่อ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ปี สองสี่เจ็ดห้านะครับ เป็น พระ หลวงพ่อเดิมร่วมเสกนะขอบกระบอกนะต้องเป็นขอบกระบอก สองสี่เจ็ดห้านะองค์นี้สภาพสวย พระสวยไม่ได้ใช้นะครับ ยันตัวหนังสือเนี่ยไม่มีล้มนะ สวยๆสมบูรณ์นะครับเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท สมเด็จโนนพึ่งนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะทรงพึ่ง อำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะหลวงปู่หมุนปลุกเสก โนนพึ่งโนนพึ่งสวยๆนะครับ เอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสภาพสมบูรณ์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เหรียญลูกเสือ อ่าลูกเสือ หลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาทำบุญนาค ปีหนึ่งเก้านะครับ บล็อกวงเดือน จมูกโด่งนะครับจมูกโด่งสวยๆจมูกโด่งๆเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อยู่เย็นเป็นสุขนะครับด้านบนเป็นเหรียญ วัดรัตนชัยจีนนะครับเหรียญที่ออกจตุรพิธหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญรัตนชัยจีนที่ลึกครบ ห้ารอบนะยกครบห้ารอบ วัดรัตนชัยจีนปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญพระพุทธ พร้อมเลี่ยมกันน้ำเอาสามร้อยพอ เหรียญหลวงพ่อสุดเสือหมอบนะครับผิวน้ำมันก๊าซนะ ทองแดงผิวน้ำมันก๊าซผิวลุ้ง เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ผิวสวยมาก เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ผิวสวย สองพันห้าร้อย บาทเสือหมอบ เหรียญพระแก้วมรกตนะครับหลวงปู่ดูอธิษฐานจิตนะครับเนื้อเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทเนื้อเงินสวยๆเหรียญหล่อ หลวงพ่อเมี้ยนนะครับหลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้า สองห้าสามเจ็ดนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้าสองห้าสามเจ็ดเอาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโบนะครับวัด โคกนางชนีอยุธยานะครับ หลวงพ่อโบวัดโคก นางชนีอยุธยาเป็นเนื้อตะกั่ว ลองพิมพ์นะครับปีหนึ่งสาม เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญไพลีพินาศนะครับไพลีพินาศ เหรียญไพลีพินาศ ธนาคาร ศรีนครนะครับเป็นเหรียญพระพุทธ ล้อมด้วย พระอีกสี่มุมนะครับไพลีพินาศ นั่นเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะฮะตรงกลางนั่นเป็นพระพุทธชินราชนะฮะ สี่องค์เนี่ยมีพระแก้วและหนึ่งองค์นะฮะอีก สามองค์ไม่แน่ใจเลยพระอะไรบ้างนะ พุทธศิลป์สวยมากนะครับไพลีพินาศ หลวงปู่โต๊ะร่วมเสกนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่เหรียญสวย เอาสี่ร้อยแล้วกัน หลวงพ่อเคนนะครับ วัดถ้ำเขาอิโต้ปีหนึ่งศูนย์นะครับหลวงพ่อเคนเอาสี่ร้อย หลวงพ่อเกษมสองเหรียญเล็กกับใหญ่ปีสองหกนะปีลึกคู่นี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท เหรียญ พระพุทธมิ่งมงคลปีหนึ่งหนึ่งนะอาจารย์นำปลุกเสกนะครับ อาจารย์นำสายเขาอ้อปลุกเสกห้าร้อยบาทนะฮะสวยผิวมันกราส รูปไทยหลวงพ่อเทียมหลังกระตุดสามดอกนะหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับห้าร้อยบาท สายเหนียวประสบการณ์สูง เหรียญหล่อใบโพนะครับรุ่นเก้าสองเก้าเจ้าคุณนอเนื้อนวะนะครับปีสองเก้านะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่ เนื้อนวะปีสองเก้า เอาสี่ร้อยนะครับนอนกล่อง เหรียญรอห้าสองเหรียญนะครับเหรียญรอห้าเป็นเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นเป็นเหรียญรอห้าหลวงพ่อเปิ่นหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญรอห้า ปีสองศูนย์นะครับปีสองศูนย์ คู่นี้นี่เอาไปแค่ สามร้อยแล้วกันนะเอาสามร้อยไวๆกำแพงแก้วหลวงพ่อจงนะฮะหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท กำแพงแก้วหลวงพ่อจงหกร้อยบาท เหรียญหลวงเจ้าพ่อประตูผานะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสก สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท เหรียญวัดหนองปลิงนะหลวงพ่อพรมหลวงพ่อกวยปลุกเสก พันสองร้อยบาทนะครับวัดหนองปิง พ่อพรมพ่อโอด พ่อกวยนะปลุกเสก ปีศูนย์เก้านครสวรรค์ นะพันสองร้อยลงในหนังสือหลวงพ่อกวยร่วมเสกนอกวัด ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเสมาสามร้อยบาท เสมายี่สิบห้าศตวรรษสามร้อยบาท พระผงสันติสุขหลวงพ่อเอียเนื้อขาวนะครับเนื้อโซนเนื้อขาว พระผงสันติสุขหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านห้าร้อยบาท สมเด็จข่าวบวงเนื้อดินหลวงพ่อลีวัดอโศการามปีสองพันห้าร้อยนะฮะหกร้อยบาท ข่าวบวงหลวงพ่อลี หลวงพ่อเพี้ยนนี่สององค์เป็นหนุมาน สามเค แล้วก็รูปเหมือนปั๊มนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะสี่ร้อยบาท หลวงพ่อโอดสองเหรียญนะครับสองเหรียญเป็นเหรียญ สร้างมณฑปนะเมื่อก่อนเหรียญนี้ขึ้นเคยขึ้นพันกว่าบาทนะครับปีสามหนึ่ง แล้วก็เหรียญเสมานะฮะ สร้างมณฑป คู่นี้เอาแปดร้อยนะแปดร้อยบาทหลวงพ่อโอดวัดจันเสนแปดร้อยบาท เต่าหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองอุปถัมภ์ วัดหนองอ้อฮะ หน้าไม่ค่อยออกนะมันช้ำๆเอาสามร้อยแล้วกัน นะช้ำๆ พระล่วงนะหลังเจดีย์นะครับหลังเจดีย์ พระล่วงหลังเจดีย์ออกปีหนึ่งสามที่ จังหวัดนครปฐมจำชื่อวัดไม่ได้ละ เอาสามร้อยนะครับพิธีใหญ่ หลวงพ่อเงินร่วมเสก แล้วก็เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สามร้อยบาทหลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยว หลวงปู่เอี่ยมวัดพันสูงพ่อรวยเสกเดี่ยวสามร้อยบาท เหรียญพระแก้วมรกตนะครับเนื้อเงินกรมสรรพสามิตปีสามเก้านะฮะเนื้อเงินปีสามเก้า เอาหกร้อยบาทนะฮะหกร้อยบาท แล้วก็พระบูชารัตนะนะครับหน้าตักสองนิ้วนะครับฐานประมาณสามนิ้ว หน้าตักสองนิ้วครึ่งนะ สองนิ้วหน้าตักสองนิ้วนะครับ สภาพทองเดิมสวยงามนะครับทองสวย ดูพระ ส่งประกวดนะครับผิวพรรณ พระบูชารัตนะสวย แชมป์นะครับ ดินไทย นะ สภาพสวยทองติดเต็มนะครับไม่มีเปิด หรือเปิดก็น้อยมากนะครับเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทพระบูชารัตนะ ใครสนใจนะครับก็ ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ